กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทูเกมอยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดสาวน้อยเวทมนต์การ์ตูนดังมาแล้วนะเกมฟอร์มยักษ์ turn-based กว่าจะหาโปรแกรมจำลองที่เล่นได้ครับขี้แตกเลยครับผม ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sesaro Cabal PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact นะรายเดือนเกมต่างๆเกมบอลต่างๆเยอะแยะไปหมดนะไปดูที่เพจของเราได้นะกับเว็บไซต์หลักเราได้นะเว็บ otopUp นะ .com แล้วก็เพจหลักนะต้องการเติมเกมไหนก็ทักมาที่ LINE แล้วก็ Facebook นะฮะ แอดมินพร้อมบริการท่านแน่นอนนะฮะสงสัยเกมไหนเล่นอยู่นะฮะอยากเติมก็จัดไปได้เลยแล้วก็สำหรับ Ragnarok นะฮะคลาสสิกนะฮะใครเล่นอยู่ก็ใช้เพียงแค่ UID เติมเท่านั้นนะฮะเกมดีภาพสวยนะยิ่งเติมยิ่งถูกนะรับเติมทุกแพ็คลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะฮะไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม โอ้โหใน Steam ยังไม่ให้โหลดเลย โปรแกรมจำลองก็ นึกไม่ออกว่าโปรแกรมไหนบ้างนะแม่งบล็อกกระจุยเลย เหลือมูมูนะฮะโปรแกรมเดียวนะฮะ ดันเสือกเล่นได้เฉยนะ ใครเล่นไม่ได้ก็ มูมูนะฮะ ตอบโจทย์ว่ามูมูเป็น Android 12 เนาะ เล่นได้เฉย นอกนั้นบล็อกกระจุยเลย โอ้ผมจะเล่นตั้งแต่เมื่อวานบ่าย 3เลยนะ ที่มันเข้าไม่ได้เลยรอ Steam วันนี้ก็ยังไม่เปิดเลยให้โหลดเลยงงมาก อะไรของมันเนี่ย เล่นได้แต่มือถือตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย เขาเล่นกันฮึ่มห้ำฮึ่มห้ำแล้วก็เดี๋ยวแจก tier list ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวแจก tier list คิตตี้หามาให้นะใต้คลิป อันนี้ของดีนะของญี่ปุ่นเลย tier list ไม่หลอกไม่ลวง ของแท้นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเกมนี้ฟอร์มยักษ์การ์ตูนชื่อดังมากนะใครที่ติดตามการ์ตูนเรื่องนี้ก็จะรู้ ว่าสนุกแน่นอนเราสาวๆภาพสวยน่ารักมากๆเลยนะฮะ ก็ใช้เวลาในการสอนพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวรอให้มันสอนก่อนลิขสิทธิ์แท้นะครับ จากมังงะชื่อดังเลย ก็การ์ตูนดังนะไปดูได้นะ เดี๋ยวนารูโตะเราเจอกันตอนกลางคืน ตะลุย ของใหม่กัน ตอนแรกมันจะมาประมาณกลางปีนะอยู่ๆก็โผล่มาก่อน เอา <laughs> สอนเสร็จปุ๊บแม่งโหลดต่อเวรกรรม โอ้สวยงามตะการตา น่าเล่นมากนะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันตัวไหนเก่งบ้างนะ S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  มี2ตัวนะฮะ S มีก็เดี๋ยวมาดู tier ที่ผมทิ้งไว้ให้แล้วกันนะใต้คลิป กดแปลภาษาได้นะ อ้าว อ๋อตัว tier S มาโดโกะ คานาเมะนะฮะมาจิกะนะครับชื่อมันเลย อู้มันโหลดนานจังวะ <laughs> เกินนำนานมากนะ ก็ไม่นานนะ เน็ตแรงๆก็โอเคอยู่เพราะว่าผม ใช้ PC เนาะ สายแลนมันเร็วๆนะ โอเคไหมจ๊ะตอนแรกก็เลือกภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับผมไม่งั้นจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ เลือกให้ถูกนะครับผม ปาร์ต คักเถอะวะ <laughs> ก็เกมดีก็อย่างเงี้ยต้องรอหน่อยนะ รอเขา present โปรโมท นู่นนี่นั่นก่อนนะ เกมฟอร์มยักษ์ก็ธรรมดานะ โอ้โห <laughs> นานจริงอย่างที่เขาบอกอะ เอาละมายัง โอ้ นี่ผมยังไม่ได้ปรับภาพเลยนะเนี่ย มันปรับได้สวยกว่านี้อีกนะครับผม เขาว่ามีเปิดกระชาจนกว่า รีจนกว่าจะพอใจเหรอ รียังไงวะเนี่ยเกมลิขสิทธิ์แท้แม่งงงเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูวิธีรีในเกมนะ ปาด นานจัด คุณเป็นใครครับเนี่ย ดัมปี้เลย ลูกตาขาวโบ๊ะ แมวปริศนา ผมไม่ได้ดูการ์ตูนนะบอกไว้ก่อนนะ เห็น gameplay ใน นั่นเราก็น่าเล่นมากนะ auto ไปนะ ดีบอกนะ เราคือตัวนี้ มันเกมไหนก็ไม่เท่ากับไอ้นั่นแหละครับผม ไอ้อะไรนะ ฮงไคนี่คุยนานจัดมากมากมากเลย โอ้อันนี้เนื้อเรื่องมาเต็มครับผม ขออภัยในความไม่สะดวกใครอยากเห็น gameplay นะเดี๋ยวรอสักครู่นะ เสร็จหรือยัง มาแนวเนื้อเรื่องอย่างเงี้ย โอ้โห Q&A ถามมาต่อไป คืออะไรอ่ะเปิดกระชาเหรอ เฮ้ย ใช่ไหมน่าจะใช่นะ ไปลุย อันนี้คือ ตัว standard เรานะฮะ เอ้ย ยังไงลูกยังไง ยังไงยังไง มาแล้วครับผม โอ้โหว่าแล้วเราคือตัวนี้จริง Is Adam 1-1ครับผมมาแล้ว ลุยเลยครับผม ลูกตาเหลือกนะฮะ ก็ตัวหลักเดินไปปุ๊บแล้วก็มีอยู่2ตัวนะครับเป็นการจัดทีมต่อสู้ มาแล้วแปลงร่างครับ ไปต้องวิ่งหรือเปล่าเนี่ย วิ่งไป วิ่งเข้าไปน่าจะวิ่งเข้าไปในฉากหรือเปล่านั่นไง ไปจ้ะ ถ้าวิ่งเนี่ย <laughs> แง่แง่เอ้ยทำดีอยู่นะ ถ้าวิ่ง กิริยาบถเอาเรื่องอยู่ เอาเลยครับเนี่ย จะคุยเรื่องไหนวะเฮ้ยกดผิดโทษที <laughs> กดตะเลิดปุ่มเนี่ย อ่ะจะได้เห็นเลยครับผม น้องๆจะตัดสินใจโหลดถูกไหม ส่วนว่ากี่จิกกี่อะไรก็ ไม่รู้ครับผมใช้โปรแกรมจำลองไม่เคยดูว่ากี่จิกเนี่ย Basic Attack โอ้โหสมคำล่ำลือ Basic Attack เฮ้ยน่ารักว่ะตัวปืน เดี๋ยวปรับภาพไปส่วนนี้ อันนี้ Battle Skill นะฮะ มี skill แค่นี้เองวะ ไปเยี่ยงนะตีหมู่ตัวนี้ โอเค Battle Skill ปาระเบิดตูม เห็นไหมผมบอกแล้ว skill มันสุดยอดนะครับภาพมันสวย แต่ช่วงแรกคุยนานไปหน่อยครับ ก็ไม่นานมากนะ ก็ยังดีกว่า Honkai Star Rail Honkai มันนานกว่านี้ เสร็จแล้วก็บู๊ได้เลยครับผม ยาวๆ เมื่อวานน้องๆใน stream เล่นมือถือกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วมั้ง ผมตื่นมาอ่านย้อนหลังเนี่ยเมื่อวาน <laughs> ไปดิ้นงานกาชาดเนี่ยคอนเสิร์ตมาเมื่อวาน มันหยดย้อยเลย อ่ะ ตัวนี้ นี่ ถ้าไม่ตายใหญ่นะผมมาแล้ว มี3 skill นะฮะ skill ธรรมดา อุ้ยนี่ไง ตัวที่อยู่ใน cutscene โคตรเท่นะ สวยงาม gameplay ยอดเยี่ยมนะฮะ ลิขสิทธิ์แท้ห้ามพลาด สาย turn-based อย่างเรา ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ไม่ต้องนั่นก็ได้มันวิ่งเอง มี2 wave หรือเปล่า ต้องไปปรับภาพนะ ส่วนโค้ดแจกไม่เห็นมีนะ เงียบกริบเลย เอาแล้วครับผมผ่านแล้วครับ 1-1 นะครับง่ายๆ นี่ skip ข้ามได้แล้วตอนนี้ อย่าให้เราดู อ่านในเรื่องนานมันจำเจเนาะ เรามันสายบู๊ต้องบวกนะครับผม ไปยัง ไปต่อได้ครับ โอเค อันนี้มี3เนื้อเรื่องนะฮะมีธาตุแสงธาตุน้ำธาตุไฟ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจบจากคลิปนี้ก็ stream เลยนะครับ นารูโตะเจอกันตอนเย็น ถ้ามันตันไวก็ใส่เลยต่อยาวนารูโตะด้วยนะ ไม่น่าตันไวดูทรงวันแรกนะ โอเค เดี๋ยวต้องหาจุดรีนะครับผม ออกได้เมื่อไหร่ก็หาจุดรีเอา โอ้โห เฮ้ย ตัวละครมันสวยจริงว่ะ นี่ครับ เกจมานาข้างล่างครับผม เขาก็เหมือนแบบแนะนำดูธาตุนะ อะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ย ไฟน้ำแสงมืดตีได้หมด โอ้นี่ธาตุธรรมดาสวยมาก อันนี้ตีธรรมดาครับผม โอ้โหผีหลอกวิญญาณหลอน ผีเสื้อ เอาละครับ Battle Skill นะฮะ จัดไปพัดไฟนะครับผมเปียงเปียงโอ้โหสวยนะครับ ไม่เล่นไม่ได้แล้ว เมื่อวานผมเล่นไม่ได้ครับโปรแกรมจำลองมันบล็อกไปหมดเลย เหลือมูมูนะฮะนึก โกบอกมูมูเล่นได้พี่ก็เลยจัดไปตอนแรกมูมูก็เล่นไม่ได้นะต้องปรับแต่งด้วยนะ ต้องใช้การ์ดจอเราเล่นนะ เอาละ อันนี้เลือกได้นะ นี่ ถ้าไม่ตายนะ เหมือนคี damage ด้วยไปเยี่ยงโอ้โห อลังการมากนะ เดี๋ยวต้องไปหาวิธีปิด skill ก่อน นานจัดด้วยแต่ช่วงแรกอย่าเพิ่งปิดนะดู skill ให้ครบทุกตัวนะ สวยดี นี่นักฆ่า assassin โหด นี่ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปเจอกันใน stream นะฮะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยไปก่อนแล้วครับสวัสดีจ้า